รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ สุดยอดแชมป์7สมัยของเราคนนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นแชมป์ที่อาวุโสที่สุดแต่บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆส่งกลับไปแล้วนะครับจากหมู่บ้านสตีลของเราเนี่ยครับส่งกลับไปแล้วทั้งหมด7ท่านรวมแชมป์ตอนนี้7 สมัยจะเข้าสู่สมัยที่ 8อีกนิดเดียวก็10สมัยแล้ว
เก่งมาก ค่ะ เก่งมากอ่ะ
หัวหน้าทีมสตีลว่าไงครับเป็นไงฮะส่งมาแล้วตัวจี๊ดกันแล้วก็ยังแกส่งกลับบ้านอีก
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าจะแบบใครจะสู้คุณฝนได้บ้างเนี่ยตอนแรกมั่นใจอย่างคุณนกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะปราบได้ก็ปราบไม่ได้อ่ะ
ใช่
ค่ะ
ยังมีใครอีกต้องส่งลงมาแล้วล่ะครับ
ได้เลยค่ะเชิญแรนดอมค่ะ มาแล้
มาแล้วคุณต่อครับ
ว จะบอกว่าคุณต่อนี่คือกดได้บ่อยเลยนะแต่ว่าอาจจะสติลไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้เป็นยังไงคะหลังจากนี้ต้องลงไปสู้กับคุณฝนแล้วค่ะ
ใช่
ตื่นเต้นครับ
นี่ตื่นเต้นใจเย็นๆนะคะคุณต่อใจเย็นๆค่ะทำอาชีพอะไรคะ
เป็นนักบินครับ
เป็นนักบินค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ได้บินไหมคะ
เป็นนักบิน
ก็ว่างอยู่บ้านได้ดู Davinci ทุกวันครับ
นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวน่านฟ้าต้องเปิด
<laughs> ก็เลย ใช่
นะครับ
เดี๋ยวต้องลองดูนะคะว่าจะไปสู้คุณฝนได้หรือไม่เชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณต่อครับ ตอนนี้หลายๆท่านก็คงทราบกันอยู่นะครับผมด้วยวิกฤตต่างๆนะครับที่เรากำลังเจอในหลายๆเรื่องนะครับกับนะฮะโควิด -19 ก็ทำให้อย่างคุณต่อเองก็ดีหรือว่าคุณนกเองก็ดีที่เป็นทั้งแอร์โฮสเตสหรือว่านักบินโดยเฉพาะในระหว่างประเทศเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องพักงานกันอยู่ที่บ้านยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้ววันนี้ยังไงเรามาอยู่ที่ Davinci แล้วก็ทำแล้วก็สู้อย่างเต็มที่กดไปหลายครั้ง
ใช่
ไปไม่ถึงสักทีแล้วคนที่ทำเขาไว้เนี่ยคุณฝนเนี่ยแหละครับผมตอนนี้แก้แค้นได้เต็มที่นะครับผมดาวินชีใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ คุณต่อครับ
ยามวิกาล
ยามวิกาลถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับคือน้องใหม่ดาวิกานะครับผมกำลังใส่ชุดรปภ.หรือยามอยู่ก็เป็นยามดาวิกา
ยำดาวิกา
แต่ว่าภาพที่2บอกว่าตัดน้องดาออกไปก็เลยเหลือแต่ยามวิกาแล้วใส่ลอลิงจากพี่ลิงปิดท้ายเลยเป็นยามวิการ 12,000 ต่อ 8,000 ครับ ไปอย่างรวดเร็วครับคุณฝนครับ
2,000 ครับ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสเสียงมาครับ
ใช้พูดนักสัตว์สุนัข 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 ใช้พูดนักสัตว์สุนัข
มาแล้วค่ะ
เบอร์8กดแล้วนะครับ
ใช้พูดนักสัตว์สุนัข
คุณฝนครับ
จระเข้ครับ
ไม่ใช่ครับ คุณต่อครับ
ปากปีจอ
ใช้
ปากปีจอ ถูกต้องครับ
คุณกุ๊กไก่
เกือบไปแล้วไม่ถึงนะฮะนิดเดียว
บอกว่าอะไรมา อดแล้วว่าน่าเสียดายมาก
ครับใช้พูดก็คือปากนะฮะนักสัตว์สุนัขก็คือ
ๆค่ะ
ปีจอนั่นเองนะฮะ ปากปีจอ
ปากปีจอ
14,000 ต่อ 6,000 ครับ เอาล่ะตอนนี้ผมว่าแชมป์ของเราต้องรวบรวมสติความนิ่งสมาธิต้องกลับมาแล้วเพราะว่าคุณต่อไม่ธรรมดาจริงไวด้วยทั้งที่เมื่อสักครู่นี้คุณฝนเองก็ได้กดก่อนนะครับแต่พะวงไปนิดนึงไม่เป็นไรครับยังเหลือครบ 20,000 นะฮะตอนนี้ยังไม่มีหลุดไปไหนเลย 14,000 อยู่ที่คู่ต่อสู้ 6,000 อยู่ที่คุณฝนครับสู้เท่าไหร่ครับคุณฝน
1,000 ครับ
1,000 ก่อนมาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางนะครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสเสียงมาครับ
ทดสอบนาคร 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 ทดสอบนาคร
ถูกต้องครับ
Example Example
ถูกต้องครับ ทดสอบก็คือการสอบนะฮะก็คือ exam ภาษาอังกฤษ
ค่ะ อา
นาคอนก็คือพี่เปิ้ลนาคอน example หรือออกเสียงชัดก็
อ๋อ
example 15,000 ต่อ 5,000 ครับ 20,000 อยู่ครบยังไม่หลุดไปไหนเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับ 15,000 เทไปอยู่ทางคุณต่อ แต่แชมป์ของเราคุณฝนเหลืออยู่ 5,000 ครับ ต้องใช้กลยุทธ์น้ำนิ่ง ต้องใจเย็นๆ สู้เท่าไหร่ครับคุณฝนครับ
1,000 ครับ
1,000 ครับ รวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางนะครับ ถ้าคุณฝนดึงกลับไปได้จะตามขึ้นมาที่ 6,000 ต่อ 14,000 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 2 พยางค์2 พยางค์รหัสภาพมาครับ ต่อครับ
Japan ญี่ปุ่นครับ
ถูกต้องครับผม ภาพแรกคือพี่จาพนมของเราหรือพี่จานะแต่ตอนนี้ก็เป็นโทนี่จา JA จา และภาพที่2กระทะหรือแพนนะฮะภาษาอังกฤษ
แพน
PAN เอามาสะกดร่วมกันนะครับ Japan
Japan อืม
หรือญี่ปุ่นนั่นเอง
ค่ะ
เยี่ยมครับผมขึ้นนำ 16,000 ต่อ 4,000 ครับ ตอนนี้นะครับแชมป์ของเราต้องบอกว่าต้องสู้ยิบตาเลยทีเดียว
อืม
เพราะว่าเหลือ 4,000 ต่อ 16,000 พร้อมไหมครับคุณฝนครับ
พร้อมครับ
ไปต่อครับสบายๆ 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ครับ
1,000 มาครับ รวมเป็น 2,000 ตรงกลาง ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ตอนนี้ ไม่แน่คุณต่ออาจจะสามารถล้มแชมป์ได้ โดยที่ปิดจ็อบไปด้วยเงินสะสมครบ 20,000 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 2 พยางค์2 พยางค์รหัสเสียงมาครับ
สัตว์คล้ายต่อ เดินสายทั่วประเทศ สัตว์คล้ายต่อ เดินสายทั่วประเทศ สัตว์คล้ายต่อ เดินสายทั่วประเทศ
มาแล้วค่ะ
เบอร์ 8 กดแล้วนะครับ
สัตว์คล้ายต่อ เดินสายทั่วประเทศ
5 วินาทีครับ
สัตว์คล้ายต่อ
ตัวแทน
ตัวแทน ตัวแทน ถูกต้องครับ สัตว์คล้ายต่อนะฮะก็คือแตนนั่นเองเดินสายทั่วประเทศก็คือทัวร์
ทัวร์
แตนทัวร์ตัวแทน
ตัวแทน
17,000 ต่อ 3,000 ครับ
เสียดายคุณกุ๊กไก่ตอบไม่ได้แต่ steal ได้บ่อยมากๆค่ะ
ใช่ใช่กดได้บ่อยมากแต่ไม่ถึงสักที
ไม่ถึง
เอาละครับตอนนี้ครับคุณต่อครับที่ผมพูดไว้ใกล้แล้วตอนนี้คุณถืออยู่ 17,000 คุณฝนครับแชมป์7สมัยของเราตอนนี้อยู่ 3,000 อย่าไปยอมครับต้องสู้เท่าไหร่ดีครับ
1,000 ครับ
1,000 มาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางอันนี้ต้องบอกเป็นกลยุทธ์ของอดีตแชมป์ของเราที่ใช้ไว้เหมือนกันแชมป์โจ้ครับทีละพันทีละพันจนคู่ต่อสู้แบบเริ่มแบบถอดรหัสจนมึน จนกลายเป็นคนที่นำอยู่เกิด error ขึ้นมา 2,000 ตรงกลางถ้าดึงกลับมาได้ครับคุณฝนแชมป์ของเราจะตามขึ้นมาที่ 4,000 ต่อ 16,000 Davinci ขอ2พยางค์ครับ2พยางค์รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ2พยางค์ครับ2พยางค์รหัสภาพมาครับ ต่อครับ
ปราการ
ถูกต้องครับผม ภาพแรกคือภาพของปาน
กา ปาน
ภาพที่สองก็คือภาพของกา
อืม
ปานกาผลกับปราการ 18,000 ต่อ 2,000 ครับ โอ้โหเก็บได้หมดจริงๆยังอยู่ครบ
จริง คุณต่อ
20,000 ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้วแต่ว่าตอนนี้แชมป์ของเราคุณฝนครับเหลือ 2,000 ต่อ 18,000 มันดูไกลแต่ผมเชื่อว่ามันทำอะไรได้เยอะจริงๆแบ่งยังไงครับ
1,000 ครับ
1,000 นะครับ มาครับ 1,000 ครับเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์รหัสเสียงมาครับ
นักบวชหญิงปล่อยลมออกจากปากสรพงษ์ นักบวชหญิงปล่อยลมออกจากปากสรพงษ์ นักบวชหญิงปล่อยลมออกจากปากสรพงษ์
10 วินาที
นักบวชหญิงปล่อยลมออกจากปากสรพงษ์ นักบวชหญิงปล่อยลมออกจากปากสรพงษ์
น่าเสียดายจริงๆนะครับ 20,000 นะครับในที่สุด ก็ต้อง ปล่อยหลุดกลับมาให้ดาวินชีจนได้แต่ไม่เป็นไร
โอ้โห
หลุดมาแค่ 2,000 เอง นักบวชหญิงนะครับชีปล่อยลมออกจากปากคือการเรือสรภูมิมายังไงอาเอกไงไม่เอกก็ใส่ไม้เอกไปเป็นชีเรอร์เชอรี่
ชี ไม่ เชอรี่
ดาวินชีขอคืน 2,000 บอกแล้วทีละพันทีละพันอีกคนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะ error แน่นอน
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ตอนนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับผมแชมป์ของเรานะครับคุณฝนนะครับคดีพลิกนะครับกลายเป็นฝ่ายตามและตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 1,000 สุดท้ายหมดหน้าตักนะครับแชมป์ครับ หมดหน้าตักแชมป์ครับ นั่นหมายความว่า ถ้าแชมป์ไม่สามารถดึงกลับมาได้และไปต่ออีกหนึ่งข้อ คุณต่อมีโอกาสปิดได้เลยกับ 2,000 ที่อยู่ตรงกลางนี้และจะเป็นแชมป์1สมัยที่จะเก็บเงินในการสะสมของการเป็นแชมป์สมัยแรกไปได้ถึง 18,000 สูงในประวัติศาสตร์ของการเป็นแชมป์1สมัยแน่นอนโดยที่ไม่ไปรวมกับ steal ที่ steal ไว้นะเอาในเกมแต่คุณฝนครับ ถ้าจะไปต่อเราก็ต้องสู้หมดหน้าตักแต่ไม่หมดโอกาส 2,000 สุดท้ายโอกาสสุดท้ายของ คุณฝนครับ ดาVinci ขอ 3 พยางค์ครับ 3 พยางค์รหัสภาพมาครับ ดาVinci ขอ 3 พยางค์ครับ 3 พยางค์รหัสภาพมาครับ10 วินาที คุณฝนครับ
กรรมกร
กรรมกร อยู่ต่อครับ
โอ้โห ยอดเลยอ่ะ
ภาพแรกคือภาพของมือหรือกร
ค่ะ
กรอภาพที่สองรมควันรอมอภาพสุดท้าย
ก็คือกรอ
ก็กรอีกกรอ เอามาสะกดรวมกันกรรมกร 2,000 ต่อ 16,000 ครับ เขาเรียกว่าเลือดของความเป็นแชมป์สมศักดิ์ศรีจริงๆต้องทำให้ได้อีกรอบ เพราะคุณต่อสู้
2 วันครับ
2,000 หมดหน้าตักแชมป์อีกรอบครับ 4,000 ตรงกลาง แต่ถ้าดึงกลับมาได้มันจะกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆ ดึงกลับมาได้ กลับมาที่ 4,000 ต่อ 14,000 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 2 พยางค์2 พยางค์รหัสเสียงมาครับ
เช็คสุขภาพผัวยาย เช็คสุขภาพผัวยาย เช็คสุขภาพผัวยาย
มาแล้วค่ะ
ต่อครับ
ตรวจตรา
แชมป์คนใหม่ครับ เช็คสุขภาพผัวยาย <laughs> การตรวจนะฮะผัวยายก็คือตานั่นเองรวมกันแล้วนะฮะเป็นตรวจตาออกเสียงให้ชัดตรวจตราสุดยอดครับคุณต่อครับ
ตา ตรวจตรา
และแล้วนะครับผมคุณต่อก็กลายเป็นแชมป์คนใหม่ของเราสามารถล้มแชมป์7สมัยอย่างคุณฝนไปได้นะครับพร้อมกับเงินรางวัลสะสมจากการเป็นแชมป์ 18,000 บาทรวมจากสตีลอีก 2,000 เป็น 20,000
โอ้
แต่ก่อนที่เราจะล่ำลา คุณฝนต้องขอถามคุณฝนก่อนเลยในฐานะที่คุณฝนนะครับเป็นแชมป์ ที่มีอายุมากที่สุดนะครับตั้งแต่เรามี Davinci มาและที่สำคัญเป็นแชมป์ที่ยืนหยัดอยู่ได้ถึง7สมัย อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบทันต่อเรื่องราวต่างๆที่เราจะมาอัปเดตในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผวนก็ดีหรือว่าดาราวัยรุ่นก็ดีที่ใช้มาเป็นรหัสที่คุณฝนนำมาใช้เป็นทริคในการถอดรหัสกับเราครับ
ก็เป็นเรื่องที่ติดตามเรื่องรอบตัวทั้งหมดในทุกๆด้านนะครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องบันเทิงอย่างเดียวนะ
ครับทุกๆด้านเลยครับ
ทุกๆด้านจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบดูเรื่องอะไรเป็นหลักความรู้รอบตัวของเราส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
จริงๆเป็นกีฬาครับ
เป็นกีฬา
ชอบกีฬา
ครับผม
เป็น
แต่เขาแม่นเรื่องข่าวบันเทิงมากเลยนะคะยอมรับเลยค่ะ
ครับผมนะฮะ บีน้ำทงน้ำทิพย์น้องวีวีโอเลตรู้หมดนะ
รู้จักหมดเลยหญิงรัฐารู้จักหมดเลย
ใช่น้องหญิงณัฐรู้หมดเลย
<laughs>
นะครับผมถือว่า คนเราต้องมีความรอบรู้รอบตัว
เก่งมาก
แล้วอย่างนี้ตอนนี้เกษียณแล้วกิจกรรมที่เราทำเพื่อไม่ให้สมองเรานั้น เหี่ยวเฉาหรือว่าที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบสมองเราเดดไปอย่างเงี้ยให้มีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาหรือความ alert ทำยังไงบ้างครับคุณฝนครับ
สิ่งแรกก็คือดู Davinci ทุกเย็นนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อันนี้ผมถามจริงช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ช่วยได้ครับช่วยได้ครับทำให้เรา
ครับผม
สมองเนี่ยถูกกระตุ้น
ครับ
ให้คิดให้ ขอโทษนะครับใช้ว่าซอกแซกนะฮะ หาคำที่มีความหมายเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าออกเสียงไม่เหมือนกันหรือรูปไม่เหมือนกันนะครับทำให้สมองเราไปหาคำเหล่านี้ซึ่งมันมีอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
เราต้องไปเก็บแล้วก็มาประมวล
หรือแม้แต่สแลงที่เป็นภาษาศัพท์ทับศัพท์วัยรุ่นที่เขาใช้กัน ก็ต้องไปรู้มา
ครับ
นี่คือความสุดยอดและเป็นสิ่งที่เหมือนบริหารสมองของเราไปด้วย แล้วก็ชอบกีฬาแสดงก็ต้องออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย
ก็บ้างนะครับ
ก็บ้าง
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติของ Davinci จริงๆนะครับผมที่คุณฝนมาร่วมแข่งขันกับเราแล้วแถมยังได้เป็นแชมป์และอยู่กันมาถึง 7 สมัย วันนี้ต้องบอกเลยว่าภูมิใจได้เลยครับว่าสิ่งที่คุณฝนทำอยู่หลังจากที่เกษียณแล้วนั้นเป็นผลที่ประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะดูสิครับมาอยู่กับดาวินชีโชว์เขาเรียกว่าให้เด็กมันดู โชว์ให้เด็กมันดูนะครับเป็นแชมป์ได้ถึง 7 สมัย และที่สำคัญ 7 สมัยคว้าเงินรางวัลไปกว่า 42,000 บาทครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณฝนครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้
ขอบคุณรายการ Davinci มากครับ
ครับผมขอบคุณคุณฝนเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่หนทางของการเป็นแชมป์เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ คุณต่อครับแชมป์หนึ่งสมัยเงินรางวัลสะสมนะครับ รวมทั้งสิ้น 20,000 บาท ถือว่าเป็นการสตาร์ทหรือการ take off ถ้าเกิดภาษานักบินที่สวยงามมากๆ อย่าเพิ่งไปไหน อยู่กับเราและขอให้คุณเป็นแชมป์กับเราไปนานๆ วันนี้หมดเวลาแล้วเราให้ทุกคนไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า ผม Davinci และทุกๆท่านลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ